No, no, no. Who are you? 1059 No. <laughs> อ่าฮัลโหลจิก้า โอเคนะคะนะคะอ่าโอเคนะคะนะคะนะคะ가기 싫어요. 빠이빠이. 싫어요. 가기 싫어요. <laughs> 가기 싫다고요. 가기 싫다니깐요. 저 가기 싫어요. 싫다고요. 안 갈 거예요. 아, 싫어요. 서둘러서 싫어. <laughs> 아, 오늘 3시간 방송 너무 행복했습니다. วันนี้
ฉันมีความสุขมากกับการออกอากาศ3 ชั่วโมง
3ชั่วโมงค่ะ
เอ็กซเรย์คุณสุมิตรา สวัสดีค่ะ กับเกาหลีวันที่ 21 ค่ะ คุณโนเกีย ฝากซื้อโรตีสายไหมด้วยทำไมอ่ะ โรตีสายไหมมันอร่อยเหรอคะ ของที่อังกฤษ สวัสดีค่ะ คุณยูสเลบิกสวัสดีค่ะ คุณโนเกีย ไปเคลียร์งานก่อนได้ค่ะ พี่เอลิกทำงานสู้ๆค่ะ พี่เอลิก มาเราใกล้ถึงแล้ว เราใกล้ถึงแล้ว กลับไทยตอนสงกรานต์ค่ะ ฝากบอกมาจุ๋มลูกชายงานหลุยหล่อมากครับอัครินอยู่นี่ค่ะ อัครเดชอยู่นี่
드라이버라고.
อ๋อคุณสุมิตราขอบคุณค่ะพ่อบ้านอยู่นี่ค่ะพ่อบ้านทำรถชาจอ
아니 그러니까 여기 어디라고 어디로 정확하게.
Bribery 몰라.
브라이버리.
Bribery. ขาไบเบอรี่ไบเบอรี่ไบเบอรี่
바이버리.
ไบเบอรี่
아, 오케이, 바이버리. 다시 바이버리.
เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวไลฟ์ให้ทุกคนดูบรรยากาศเล็กน้อยก่อนที่เราจะไปถ่าย
ท้องฟ้าสีฟ้ามากด้วยนะคะ
ตอนนี้สวยมากในที่สุด โชคช่วยฟ้าช่วยเราแล้วทุกคนหลังจากเราเจอฝนมา3
น่ารัก
วันเต็มๆอุ้ยเมืองน่ารักมาก
จะมีตรงที่แบบเป็น
เมืองน่ารักมาก
런 던 공주 네?
เมืองน่ารักมาก เมืองน่ารักมากเมืองน่ารักมาก
바이 버리 마을이 야.
바이버리 마을 어. 우와 귀여워.
เนี่ยอันนี้เป็นเช้าฟาร์มนะคะเห็นไหมเป็นเช้าฟาร์ม
바이버리 오 อุ้ยน่ารัก
ฟาร์มปลาเท้า เราจอดนี้เลย
ว้าว
어, 엄 마다, 엄마, 엄마.
เนี่ย
엄마다 엄마다.
เดี๋ยวไปถ่ายที่จอดก่อน
จะ ไฮ
อุ้ยน่ารักมากพี่พี่
เนี่ยดูสิทางขวานี่ต้องไปทางนู้น
อุ้ย
มันต้องไปทางขวา
คุณเดอะวันขอบคุณค่ะ อุ้ยน่ารักมากน่ารักมาก คุณเดอะวันขอบคุณค่ะ เดี๋ยวแพรพาลงไปดูบรรยากาศนะคะพี่พี่
จะไม่ได้
คุณเดอะวันคุณเดอะวันขอบคุณค่ะ คุณเดอะวันขอบคุณค่ะ ขอใจส้มขอกำไรแท่งไฟอุ้ยคุณเดอะวันขอบคุณค่ะคุณเดอะวันขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้เราจอดข้างรถเขาไม่ได้เหรอ
ของขวัญนี้ไม่เคยได้ด้วยอ่ะน่ารักมากๆเลย เป็นของขวัญแบบซิมไทย น่ารักมากๆ เดี๋ยวลงไปเดี๋ยวจะได้เจอหมาม้าแพรด้วยหมาม้า
เหมือนบ้านคนแค้ทั้งเจ็ดน่ะ
บ้านคนแพรทั้งเจ็ด
มันเล็กๆอ่ะ
เออนี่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 น่ารักน่ารักน่ารัก
นะดูดิ
아, 나 선글라스 넣었는데.
그니까 내가 선글라스ไม่เป็นไรค่ะโกน่ารักไหมพี่พี่
ไม่ได้นี่มันสองสอง
어쩔 수 없지.
선글라스 하라고 했
แต่ค่อยมา
อาจจะกลับรถมาค่ะเนี่ยเราต้องเดินเข้าไปข้ามไปถ่ายอ่ะ
뺐어 혹시 비 올까봐.
เขาให้เช่าไหมอ่ะเช่าหลังเล็กๆหลัง
비 와도 선글라스 갖고 다니는 게 얼마나 힘든다고 그냥 갖고 다니지. 혹시 몰라서 갖고 다녀야지.
뺄까 다시?
괜찮은데 여기 선글라스 느낌 아닌데 เมืองเขาดูสงบมากมินิมอลมินิใจจริง
นี่ไงข้างในได้ป่ะนะ
แต่เราต้องเดินมาตรงนี้อยู่ดีนะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้ามันไม่มี
뭐 라고?
อยากเห็นหมาม้าแพรได้ เดี๋ยวลงไปเดี๋ยวเจอหมาม้า เพราะแพรจะนั่งอยู่คนละคันกับหมาม้าคันแพรมีแต่ม้าจุ๋ม
นี่ไง Bibury Village
ไบเบอรี่
바이 버리?
Hall
ไบเบอรี่ไบเบอรี่
야,바이버리 마을.
ไบเบอรี่
Bibury
바이버리 야.
เอ้ยมีเซลล์คุณภาพอ๋อไม่ใช่ ดูข้างหลังรถให้หน่อย
ข้างหลังรถข้างหลังรถไม่มีค่ะรถไม่มีค่ะอ้อมรถมาเราไม่เห็นเหมือนกัน
목마르다. 아, 목마르 다.
ดูรถไม่เห็นน่ะหนูก็เห็นเท่าที่พี่เห็นโอเคไม่มีรถค่ะ ไม่มีรถค่ะ
เขามีให้
เมืองสวยมากใช่
เช่าไหมเนี่ย
เดี๋ยวแพรพาลงไปเดินดูนะพี่ๆเมืองสวยมากเมืองไบเบอรี่
คุณเจนเสนอ
เดี๋ยวเรากำลังจากลงจากรถนะคะ
อนุรักษ์กันนะเนาะ Building Service เนี่ยมีนี่นะ
เรากำลังจะลงจากรถนะ
เราต้องเดินไปนู้นน่ะตรงนั้นน่ารัก
น่ารักมากน่ารักมากเดี๋ยวลงจากรถเดี๋ยวพาไปดูวิวเดี๋ยวพาไปดูวิว
ตัวให้แบบ น่ารักน่ารัก
พับปากเปิดพับปาก
น่าจะต้องจอดข้าง
อุ้ยดูดิ
เรากำลังหาที่จอดรถอยู่นะคะ ตอนนี้ มาค่ะ ระหว่างนี้ขอกำไรกับแท่งไฟให้แพรด้วยค่ะพี่ๆขอกำไรแท่งไฟให้ด้วยค่ะ
ไป
เพื่อดูเมืองไบเบอรี่ด้วยกันนะคะ ตอนนี้ลำดับที่9 แล้วลำดับที่9 แล้ว
จอดข้างรถก็ได้โหย
อยู่เมืองไบเบอรี่ค่ะ เหมือนอยู่ในเทพนิยายเลยใช่น่ารักมากๆ
ใช่ใช่ใช่
นี่
สโนไวท์
เหมือนอยู่ในเทพนิยายเลยค่ะ เมืองไบเบอรี่ประเทศอังกฤษค่ะพี่ๆ
เดี๋ยวลองดูข้างรถก่อน
กำลังหาที่จอดรถอยู่ เมืองสวยมากๆ
เดี๋ยวพาเที่ยวแบบไม่ต้องเสียตั๋วเครื่องบิน
อุ้ยน่ารักมาก
อุ้ยดูแม่เธอแชะ แม่เธอแชะละ เมื่อกี้คันนี้
ไม่เนี่ย